สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็จะพามาดู มะพร้าวที่ แกะสลักไว้ครับ ไว้เมื่อ เดือนหรือสองเดือนที่แล้วก็จำไม่ได้นะครับ แกะวางไว้แล้วก็ตอนนี้ก็ เริ่มงอกแล้วครับ เริ่มเห็น งอกขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็มี รากเกิดขึ้นมาแล้ว นี่ครับราก จริงๆแล้วฝั่งโน้นก็มีนะยาวแล้ว สลับ อ่า สำหรับอันนี้ก็ งอกขึ้นมาก็เริ่มจะ ยาวพ้น ขึ้นมาแล้วครับ สำหรับอันนี้ก็ เศียรพระนี่ก็ นี่ครับ เริ่มแทงออกมาแล้ว ที่แรกคิดว่าจะไม่เกิดแล้วนะครับ เพราะว่า ทำทิ้งไว้นานแล้วไม่ได้เอามาวางไว้ โดนน้ำ คิดว่าจะ ไม่งอกแล้ว นี่ก็ตัวหมูก็กำลังจะ ตัวหมูนี้ยังยังทำได้ไม่นาน สักประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ที่แล้วนี่มั้ง นี่ก็ ตอนนี้ก็แช่น้ำไว้ ส่วนตัวนี้ก็ ยังไม่ได้ตกแต่งต้นอะไรเลยครับยังไม่ได้กรีดยังไม่อะไรยังทิ้งไว้อยู่เดิมๆอย่างนี้ ช่วงนี้ก็ค่อยอยังไม่ค่อยมีเวลาทำ มัวแต่ยุ่งอยู่กับงานประจำ เลย ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย ส่วนอันนี้ก็ นี่ก็ คุมกะลาไว้อยู่ครับ ส่วนต้นก็โต ก็ยังไม่ได้ทำอะไรอีกเหมือนเดิม ก็ ก็เก็บมาฝากครับ ว่างานที่ทำไว้ เมื่อหลายเดือนที่แล้วตอนนี้ก็ งอกขึ้นมาแล้วก็ดีใจครับ ส่วนจะรอดหรือไม่ก็ อันนี้ก็ยังไม่ทราบแน่นะครับเพราะว่า อาจจะได้ไป ทำงานที่อื่น กว่าจะได้กลับมาก็ หลายอาทิตย์ ถ้าไม่มีใครรดน้ำก็คือ เหี่ยวแน่นอน แต่ยังไงก็ ภาวนาให้รอดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชมแล้วก็ ผู้ที่กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ